Focus Anti-Shock ฟิล์มกันกระแทก นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Focus ฟิล์มกันรอยสำหรับหน้าจอ Smartphone และแท็บเล็ตอันดับหนึ่งของไทย เปิดตัวในงาน Thailand Mobile Expo 2013 Showcase พร้อมโชว์การทดสอบทุบหน้าจอมือถือกันสดๆ และชมมินิคอนเสิร์ตจากพรีเซนเตอร์หนูนาหนึ่งธิดา โสภณ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ รองประธานฝ่ายการตลาดบริษัทดีพลัสอินเตอร์เทรดจำกัดภายใต้แบรนด์ Focus ระบุว่าเนื่องจากปัจจุบันโทรศัพท์มือถือมีหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นจึงเสี่ยงต่อการแตกได้ง่าย โดยฟิล์ม Focus Anti-Shock มี layer ถึง 4 ชั้น สามารถลดแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้โทรศัพท์ของเราสามารถทนแรงกระแทกที่อาจเกิดกับหน้าจอได้มากขึ้น
จากว่าปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์ของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์หน้าจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยถูกไหมฮะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะแตกได้ง่ายนะแต่ตัวนี้เราจะมี layer 4 ชั้น ซึ่งช่วยลดแรงกระแทกได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะก็ โทรศัพท์เราก็จะสามารถทนต่อแรงกระแทกได้นะฮะ
ฟิล์ม Focus Anti-Shock ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ Smartphone และแท็บเล็ตยุคใหม่ โดยสามารถรองรับแรงกระแทก และลดปัญหาหน้าจอแตกได้มากกว่าฟิล์มกันรอยทั่วไปมากกว่า 1.7 เท่า นอกจากนี้ทาง Focus ยังมีแคมเปญให้ร่วมสนุก ลุ้นรับ Samsung Galaxy Note 8 จำนวน 60 เครื่อง เพียงติดฟิล์มกันรอย Focus ชนิดใดก็ได้แล้วพิมพ์ Focus ตามด้วยรหัส 10 หลักภายในซองฟิล์ม ส่งมาที่ 4141333 ติดตามประกาศผลผู้โชคดีทุกวันจันทร์เวลา 10 นาฬิกาได้ทาง www.facebook.com/focusfilm ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ มีจำหน่ายแล้วที่โซนมือถือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ